จิตวิทยาเปิดเผยว่าผู้หญิง สาม แบบนี้จะได้สามีรวยและเปย์หนักมากอ่ะข้อแรกนะคุณจะต้องยกระดับตนเองให้เป็นผู้หญิงที่ดู classy มีระดับดูมีระดับเห็นไหมดูดูยกตนเองขึ้นไป ความมีระดับจะดูได้จากยังไงจำนวนเงินในบัญชีของเราได้ไหมผู้ชายยังไม่เห็นใช่ไหมคะว่าผู้หญิงคนนี้ classy ไหมดูสูงสักสูงส่งไหมดูมีฐานะทางสังคมเป็นยังไง ดูการศึกษาเป็นยังไงเขายังมองไม่เห็น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณจะสามารถดึงดูดผู้ชายที่รวยเข้ามาหาคุณได้ หรือผู้ชายที่มีศักยภาพแล้วกันอะมีศักยภาพในการที่จะเปย์ได้ มีความสามารถในการหาเงินได้ มีความคิดที่เติบโตได้อะไรก็ตามแต่ ส่วนใหญ่ผู้ชายประเภทนี้มักจะ attract ผู้หญิงที่ดู classy เว้ยเพราะอะไรมันไม่ใช่แค่ว่าเขาชอบคนสวย ความสวยเนี่ยไม่มีใครไม่ชอบ ผู้หญิงยังชอบเลย แล้วผู้ชายทำไมจะไม่ชอบ ถูกไหมคะ ผู้ชายดึงดูดผู้หญิงเข้ามาจากทางสายตา เวลาที่เขาเห็นแล้วโอ้โหมันสวยงามดีน่าดึงดูด มันก็จะ attract เข้ามาถูกไหมคะ อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว แต่หมายความว่าคำว่า classy เนี่ยมันจะดึงดูดผู้ชายที่มีระดับเข้ามาด้วยเช่นกัน เพราะอะไรเขารู้สึกว่าความมีระดับของคุณมันไม่ได้มันไม่ใช่ธรรมดา มันไม่ต้องใช้พลังงาน ไม่ต้องใช้ความพยายามเนอะไหมคะ การจะแต่งตัวดี การจะทำตัวเองให้สวย การจะเคารพตนเอง แต่งหน้าทำผมให้มันดูดี มีระดับเนี้ย มันต้องใช้ความที่มี inner beauty มากๆเลยอะคือคุณต้องเป็นคนที่รักตนเอง คุณเป็นคนที่แบบอยากจะดีขึ้นในทุกๆวัน คุณเป็นคนที่เติบโตขึ้น หรือเป็นคนที่รักการเติบโต เป็นคนที่ดูมีระดับกันละกัน เขาสำรวจมาแล้วว่า ผู้ชายนะชอบปีนมากกว่าที่จะเดินตามพื้นราบๆเว้ย หมายความว่าอะไรที่มันดูแบบดูคว้าได้ยากๆ ดูมีระดับ ดูสูงส่ง ดูเป็นของรางวัลที่จะน่าจะต้องแบบแข่งขัน หรือใช้ความพยายาม หรือต้องออกแรงนิดหน่อย มักจะทำให้เขาหัวใจเต้นแรงได้มากกว่า ถูกไหม นี่คือความ classy นะ classy คือความมีระดับ ถ้าคุณยังไม่รู้สึกว่าตนเองมีระดับ คุณจะสร้างลุคลักษณะภายนอกของคุณให้แพงขนาดไหนก็ตามแต่ สุดท้ายคุณก็ต้องเป็นคนขออยู่ดีใครที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ classy นะ ความเป็น classy ความเป็นผู้หญิงที่ classy ครูที่มีคอร์สหนึ่งที่ชื่อว่า classy woman ผู้หญิงเลอค่ายกระดับคุณให้กลายเป็นผู้หญิงที่ขั้นกว่าในทุกด้านเลย ทั้งความคิด การกระทำ mindset แล้วก็บุคลิกภายนอก ทั้งภายนอกและภายใน ทั้งความคิดจิตใจแล้วก็ body นะ ทั้ง สาม ส่วนเลยใน classy woman ข้อ สอง ที่ทำให้คุณได้สามีรวยและเปย์เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งคือ การเป็นผู้หญิงที่มี feminine energy ปฏิเสธไม่ได้ คุณอยากจะบอกครูคะมันจะใช้ได้ยังไงคะว่าเป็น feminine หนูก็เป็นผู้หญิงอยู่แล้ว แล้วยังไง ความเป็นผู้หญิงมันไม่ใช่แค่รูปลักษณะภายนอกหรือด้านเพศ แต่มันคือพลังงานของคุณ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยผู้หญิงบางคนอยากได้สามีที่แบบเป็นผู้นำเป็น leader เข้ามาช่วยสนับสนุนผลักดันชีวิตพากันเติบโตมากขึ้น แต่ไม่เคยได้ผู้ชายแบบนี้เลยเพราะอะไร เพราะอยู่ในพลังงาน masculine energy ตลอด อยู่ในพลังงานเพศชายตลอด การอยู่ในพลังงานเพศชายคืออะไร ควบคุมสั่งการชีวิต โอ้สู้หนัก เอาหนักทำหนัก perfectionist แล้วก็อะไรทำมาหากินนี่คือแบบผู้ชายแบบไม่ต้องยุ่งเก่งมากไม่ไม่ใช่ว่าให้ไม่ให้คุณเก่งนะ แต่ส่วนใหญ่คุณจะอยู่ในพลังงานที่มัน doing ตลอด เวลาที่คุณอยู่ในพลังงานที่ doing คุณจะไม่มีความเป็น feminine เลย คุณจะแบบใช้แรงอยู่ตลอดเวลา คุณจะใช้หัวด้วย คุณจะมีตรรกะ คุณจะคิดเยอะ คุณจะแบบนั่นโน่นนี่ อย่างเช่นแค่บอกว่าเออหาผู้ชายรวย ปรารถนาที่จะเอาผู้ชายรวยๆนะ คุณยังแบบผู้ชายรวยมันไม่มีหรอก ทำไมฉันต้องเอาผู้ชายรวยรวยด้วย ในเมื่อฉันก็รวยได้ ไอ้พวกนี้คืออยู่ในพลังงาน masculine energy พลังงานแห่งการกระทำพลังงานแห่งการเป็นผู้ชาย ซึ่งพลังงานของการเป็นผู้ชายนี่มันไม่ดึงดูดอยู่แล้ว คุณเชื่อไหม มันดึงดูดแต่มันอาจจะดึงดูดผู้ชายที่ไม่มีศักยภาพในการที่จะเปย์คุณได้ และที่สำคัญไม่มีศักยภาพที่จะรวยด้วยไอ้พวกนี้ แล้วคุณก็เหนื่อย เหนื่อยในการ lead ผู้ชาย ในการนำผู้ชายประเภทนี้ ถูกไหมคะ คือผู้ชายพวกนี้เข้ามาก็เพราะเงินของคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีเงินเขาก็จะไม่มา เขาก็จะไม่ไม่อยู่แล้วครูจะบอกให้นะ วิถีของผู้ชายที่เป็นผู้ชายจริงๆ ผู้ชายต้องการที่จะแสดงออกถึงความเป็นผู้ชาย ถ้าคุณไปแย่งหน้าที่เขา แทนที่เขาจะได้เป็นอัศวินปกป้องคุณ คุณไปถือแทนเขาอะแล้วผู้ชายก็ไปนั่งเย็บผ้าอยู่ข้างหลังคุณ มันจะเป็นแบบนี้ มันผิดวิสัยของความเป็นผู้ชาย ความอ่อนนุ่มของคุณมันไม่ใช่แค่อยู่ดีๆลุกขึ้นมาแบบอรชรอ่อนแอน มันทำไม่ได้เพราะคุณจะรู้สึกเอ๊ะกระดาก รู้สึกแบบสะอิดสะเอียนตนเองทำไม่ได้อะทำไม่ลง มันไม่สามารถที่จะเป็นหญิงได้อะเพราะมันไม่ใช่ฉันน่ะ คุณจะไม่สามารถทำได้เลย มันจะต้องเข้าไปฮิลจากภายในจริงๆ เพราะว่ามันคือปม มันคือ trauma มันจะต้องได้รับการเยียวยานะ ครูที่ก็เลยสอนในคอร์สนี้ไง สอนดึงดูดทั้ง love and life ทั้งความรักการงานการเงิน คือทุกด้านในชีวิตของคุณมันต้องการพลังงานนี้ คำว่า divine คือพลังงานที่มันเป็นพลังงานเทพ มันคือพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์ครูถึงได้ตั้งชื่อคอร์สหญิงขั้นเทพไง feminine คือหญิง divine คือความเป็นเทพ ความเป็นเทพมันไม่เกินจริง มันมีอยู่ในตัวของคุณอยู่แล้ว พลังงานนี้ถูกสร้างเป็นพลังงานต้นกำเนิดของคุณทั้ง masculine and feminine energy แต่พอเราใช้ชีวิตมาเนี่ยเติบโตมาแต่ละ step แต่ละ step ก็ตามแต่ของการใช้ชีวิตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมากขึ้นทำให้คุณลืมความเป็นเด็กน้อยในตัวทำให้คุณใช้พลังงานเพศชายมากกว่าใช้พลังงานเพศหญิง มันเกิดความไม่สมดุลนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าชีวิตคุณมีอุปสรรคเยอะมาก Divine Feminine กับเอ่อ Classy Woman เนอะ Divine Feminine ก็สอนจิตวิญญาณ แล้วก็สอนวิธีการ attract ผู้ชายโดยการใช้มหาเสน่ห์ของคุณนะ มหาเสน่ห์ของความเป็นเพศหญิงของคุณนั่นแหละ ที่จะ attract ผู้ชายรวย ผู้ชายสายเปย์ผู้ชายที่เป็นผู้ชายที่มีคุณภาพที่สูงที่เป็น Divine Masculine เป็นเทพเหมือนกันเข้ามา หญิงขั้นเทพก็จะดึงดูดชายขั้นเทพจริงๆนะ โดยพลังงานนะ ยี่สิบเอ็ด วันปลดล็อกพลังศักดิ์สิทธิ์สู่การเป็นหญิงขั้นเทพ อยากได้เงินดึงดูดเงินดึงดูดชีวิตที่ดีๆ คอร์สนี้ช่วยได้ แต่ถ้าคุณไปเรียนคอร์สนี้นะ คุณจะกลายเป็นหญิงที่แบบเลอค่าขั้นสุด เรียกได้ว่าเป็น queen Queen of Classy อันนี้ลงลึกถึงระดับจิต ระดับจิตที่เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นผู้หญิง ขุดให้ลึกเลย ระดับ belief system ของคุณทำไงให้มีความเชื่อเกี่ยวกับตนเองว่าฉันคือราชินีอ่ะให้สามคอร์สราคาพิเศษนะ ถ้าใครจะลงแพ็คสามนะคะ ราคาวันนี้พิเศษเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จากราคาเต็ม แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะราคาวันนี้ดีที่สุดเลยบอกเลยอ่ะอีกข้อหนึ่งคืออะไร ข้อสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปให้แบบสั้นๆ ข้อสุดท้ายคือ self worth นั่นแหละ ของการดึงดูดผู้ชายที่มีคุณภาพ self worth คือการที่มีคุณค่าที่สูงเกี่ยวกับตนเอง เป็นผู้หญิงที่รู้คุณค่าของตนเอง เป็นผู้หญิงที่รู้ว่าฉันคู่ควรกับสิ่งนี้ ฉันคู่ควรกับผู้ชายดีๆ ฉันคู่ควรกับผู้ชายที่เปย์ได้ ถ้าคุณอยู่ในสภาวะของการที่คุณมีคุณค่าในตนเอง แน่นอนคุณจะไม่ใช่แค่แบบ เฮ้ยผู้ชายรวยอยู่ไหน ไม่ได้อยู่ในสภาวะของความหิวโหย คุณจะอยู่ในสภาวะของความที่อิ่มเต็มและเบิกบานมากๆ ซึ่งมันเป็นสภาวะของการดึงดูด อยู่ในความปรารถนานี้ อยู่ในความตั้งใจที่ที่จะเป็นสิ่งนี้ จะเอาสิ่งนี้ เพิ่ม worth ของตัวเอง ให้มี worthy มากขึ้น มูลค่าที่สูงขึ้น แล้วคุณก็จะดึงดูดผู้ชายรวยเข้ามาได้ง่ายขึ้น และผู้ชายพวกนี้พร้อมเปย์อยู่แล้ว แล้วถึงตอนนั้นจุดนั้นคุณก็ไม่ได้แคร์ด้วยว่าจะเปย์หรือเปล่า แต่คุณได้ผู้ชายรวยแน่ครูบอกเลย โอเคไหม